3 ปีครับ 3 ปีกับการรอคอย แอนดี้เคยพาคุณผู้ชมมาพบกับ sales gallery ของเขาแล้ว แต่วันนี้ <laughs> ทุกอย่างพร้อมกันหมดแล้วกับ condominium ใกล้ห้างใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้า และแถมยังติดถนนใหญ่อีกด้วยนะครับ เดินทางง่ายมากๆ พร้อมส่วนกลางเนี่ยจัดเต็ม max กันเลยทีเดียวอ่ะอย่างเช่น นี่เลยครับฟุตซอล โอ้โห ไม่ต้องไปเช่าที่ไหนแล้วเตะกันตรงนี้เลย หรือจะเป็นสระว่ายน้ำที่มีความยาวกว่าสระโอลิมปิกนะครับ และรวมไปถึงยังมีจากุซี่ มีซาวน่า มีห้องคาราโอเกะ มีห้อง playroom ห้อง games room หรือจะเป็น golf simulator ก็ยังเล่นได้ด้วย Co-working Space เพียบมาก ๆ เลยทีเดียว พูดมันไม่หมดครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่า กับที่นี่ครับ The Livin เพชรเกษม ไม่แน่อาจจะเป็นของคุณก็เป็นได้ ดูให้จบคลิปนี้นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Livin เพชรเกษม ยังไงล่ะ โอ้โห ดูสิ สวยนะ โอ้โห บรรยากาศสระว่ายน้ำยาวแบบยาวจริง ๆ ครับ โอ้โห เอาดูเสร็จรีบแวะเข้ามาเลยนะอ่ะตอนนี้เลยสิครับ มาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เฟียสครับ
สวัสดีครับ คุณแอนดี้ครับ สวัสดีครับ พี่เฟียสเองครับ
3 ปี
เกือบ 3 ปีที่เราไม่ได้เจอกันโอ้ long time no see ครับ
โอ้ยคิดถึง
คุณแอนดี้
โอ้ยคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมได้มาจนได้เอาจริง
ครับ
ๆ นะ ตอนช่วงระหว่างสร้างเนี่ยผมก็ขับไปขับมาแถวนี้บ่อยมาก
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ The Livin เพชรเกษมนะครับ by Risland Thailand นะครับ แล้วก็อันมานานนะครับ 3 ปีแล้วนะครับ ที่ได้พบกันครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างที่เราจะเจอกันในวันนี้นะครับ
ๆโอ้ยเราตื่นเต้นแทน
จะได้เห็นภาพจริงทั้งหมดแล้วกับตัวโครงการที่มูลค่าถึง 6,000 ล้านบาทนะครับ 2 ตึกใหญ่นะครับ
6,000 ล้านเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
ราคามูลค่าเนี่ยก็มาคือมามูลค่าสูงทีเดียวนะครับ เหมาะกับตัวจำนวนตึกที่มีถึง 2 ตึก
ครับ
2,000 กว่าห้องนะครับ
2,000 กว่าห้องคุณผู้ชมครับ
นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโครงการก็ใกล้พร้อมจะโอนแล้ว วันนี้ถึงได้มีโอกาสที่ดีได้พบกันนะฮะนะครับ
โอ้ย ตื่นเต้นแทนเลย
ดีใจครับดีใจครับ
เมื่อกี้นี้นะครับผมแอบเดินรอบๆส่วนกลางของพี่ไปแล้ว
ครับ
รู้สึกจะตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้น 9 และตามไปถึงชั้นบนสุดชั้น33
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถ้าเป็นตัวสกายเลาจะเป็นชั้น 33 ครับ
33 Sky Lounge
ของตึก นี้ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราขอคอนเซปต์ก่อนดีกว่า
ครับ
เผื่อคุณผู้ชมเนี่ยคนไหนไม่ได้ติดตามมาถึง 3 ปีนะ
ครับ
บอกถึงคอนเซปต์ของ The Livin
คอนโดเดอะ ลิฟวิ่น เพชรเกษมนะครับ tagline อาจจะดูด้านหลังผมเลยนะครับคำว่า
อ่ะ
choose the way you live เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถที่จะเป็นคอนโดที่เป็นคอนโดtemporary นะครับ new temporary ก็คือเป็นคอนโด
ครับ
new gen นะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็สร้างมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ย
อืม อ่ะฮะ
enjoy มีความสนุก มีความสุขที่อยากจะอยู่กับโครงการนี้นะครับต้องมีความสุขตั้งแต่ต้นทางแล้วเข้ามาที่โครงการจะต้องรู้สึกว่ามีความร่มเย็นร่มรื่นนะครับผ่านสวนผ่านทางด้านของตัวสนามฟุตซอลของเรานะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวถึง
อ๋อ ครับ อืม อืม
5 ไร่นะครับ
ครับ
การอยู่ในห้องพักนี่จะต้องมีความสุขแล้วก็มีความสะดวกสบายนะครับ
ครับ
Facility เนี่ยนะครับ ใช้คำว่า enjoy อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ อยู่ตรงส่วนไหนก็มีความสุข ไม่ว่าลูกเราน้องเรานะครับ คุณพ่อคุณแม่เราไม่ว่าจะอยู่โซนไหนก็ตาม อาจจะต้องโทรหากันเพราะมันมีมากมายเหลือเกิน
นะ
ที่จะให้ใช้บริการนะครับ
เหมือนจะอยู่ตึกเดียวอาคารเดียวกันแต่ว่าหากันไม่เจอแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
<laughs> เพราะกิจกรรมของพี่เนี่ยมีเยอะมากๆเลยอ่ะ
โอ้โหวาไรตี้มากมายครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
วันนี้ใช้เวลาเยอะกว่าครั้งก่อนแน่นอนนะครับวันนี้ เพราะว่ามีอะไรให้พูดให้ talk ให้โชว์เยอะแยะไปหมดเลย
งั้นอย่างนี้ไหมคอนเซ็ปต์เรา get แล้วเราไปดูเลยไหมให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยไหม
ครับ ยินดีมากครับ
ว่ามันเป็นยังไง Let's go
Yes โอเค let's go เริ่มต้นก่อนเลยครับคุณแอนดี้ครับ
ไป ครับผม
สิ่งที่อยู่ซ้ายมือของผมตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดที่ทอดยาวรวมถึง 85 เมตรเลยนะครับ ว่ายน้ำเก่งไหมครับ
โอ้ยผมพอไหวครับแต่ถ้ามุดไปกลับนี่ผมน่าจะมีเหนื่อย
<laughs> นะครับ
<laughs> ซึ่งจากุซี่ก็จะอยู่ปลายตรงนู้น
ใช่จะเป็นใต้ตึก B แล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
นะครับ แล้วก็จะมีสระเด็กเข้าไปอีกนะครับ ก็แบ่งแยกในส่วนของ Adult Pool กับ Kid Pool ด้วย
ครับผม
นะครับ
นั่นหมายความว่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับเป็น2อาคารติดกัน
ใช่เชื่อมติดกันเลย
เชื่อมกันหมดเลยยาวทอดไปถึงตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช่ไหมึของตึก
ต ก A ไปสู่จุด B เลย
โอเคนะครับโหสระว่ายน้ำน่าว่ายมากคุณผู้ชม
นะครับ แล้วก็ด้านขวามือที่เราเห็นเนี่ยครับคุณแอนดี้ครับก็จะเป็นทางด้านของตัว
ครับ
Kid Room นะครับก็เหมาะสำหรับที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับเด็กบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยลูกหลานท่านเนี่ยอาจจะไม่อยากจะลงน้ำก็มาเล่นห้องนี้ได้
ครับ เล่นตรงนี้ได้
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะเข้ามา enjoy ตรงห้อง multi purpose ตรงนี้ได้นะครับก็เป็นห้องสันทนาการสามารถนั่งทำงานชั้นบนก็ได้เป็นชั้นลอยนะครับแล้วก็ต่อแล็ปท็อปเชื่อมต่อ
ครับ
Wi-Fi ฟรีนะครับแล้วก็
แล้วดูบรรยากาศรอบนอกสิโอ้โห
ใช่ดูน้องดูลูกดูหลานเนี่ยเล่นว่ายน้ำไปได้
สุดยอดเลย
นะครับ ครับจากที่เราอยู่ตรงนี้ครับก็คือเป็นตึก A นะครับก็ทอดผ่านไปจนถึงตึก B เลย จนถึงปลายตึก B ก็ประมาณ 300 เมตรกว่าๆนะครับซึ่งระหว่างทางของ ช่องเชื่อมต่อตึก A ระหว่างตึก B เนี่ยมีช่องลมด้วยนะครับ
โหดูสิ
ช่วง
เย็นมากเลย
ระยะเวลาตอนเย็นๆเนี่ยนะครับโอ้โหลมแรงมากๆนะครับผมเราปิวกันนะครับ
<laughs> อย่านะวิกอันนี้วิกนะ <laughs> โอเค
อ๋อไม่จริงมั้งครับ <laughs> เชิญครับไป ครับคุณแอนดี้บริเวณชั้นนี้ก็จะมีทางด้านของ Step Seating นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของโซน
ครับ
Jogging Track เป็น pavilion ด้านขวามือทางทิศตะวันตกของเรา และยังจะมีทางด้านของส่วนของ จากุซี่ด้วย kids pool ด้วยนะครับ
ครับผม
โดยประมาณนี้แล้วก็ผมว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่คุณแอนดี้ต้องชอบมากๆแน่ๆเลย
อ่ะฮะ
เป็นโซนฟิตเนสแล้วนะครับครับพื้นที่ขนาด 300 ตารางเมตรเลย
อ้าวก็ต้องจัด ให้ถึง300 เลยครับ
ตารางเมตรเลยครับ
โอเคอยู่ไหนฮะ
ครับ ด้านขวามือเรานะเจอแล้วครับ
อ้าวนี่ ไปเลยครับ
ครับ ห้องฟิตเนสแล้วนะครับ อากาศโปร่งมากๆ
ก็ถือว่า300ตารางเมตร
ครับ
ให้เป็นพื้นที่ของส่วนออกกำลังกายไปหมดเลย
ก็คือแบ่งเป็นภาค 4 ส่วนเลย ส่วนหนึ่งจะเป็นทางด้านของ machine เครื่องออกกำลังกายหนักนะครับ weight ยิมต่างๆนะครับ
ครับ
ส่วนอีกโซนนึงก็จะเป็นทางด้านของ boxing corner แล้วเดี๋ยวเราก็ได้เห็นกันด้วย
ฮะ
ครับ
โอเคไป
ครับคุณแอนดี้นี่ครับความภูมิใจก็คือในส่วนของห้องออกกำลังกายยังมีหลายโซนด้วยกันนะครับโซนฟิตเนสโซน boxing corner และยังมีโซนของสาวๆที่ชอบอีกก็คือ Pilates zone กับไฟโยคะด้วย
เออ โอ้โหครบขนาดนี้
นะครับ ครบมากๆ และยังมีทางด้านของส่วนของซาวน่า steam ส่วน pavilion อีกนะครับ
อ๋อ เหรอ
มากมายทีเดียว
ชั้นนี้นะ
ชั้นนี้แหละครับทอดยาวเลย
ยาวทอดเลยนะ
ยังไม่พูดถึงด้านหน้าที่ยังมีส่วนของโซน entertainment ด้วย นะครับ
Entertainment
entertainment
ก็ที่ผมบอกไปครับ มีทั้งคาราโอเกะ มี golf simulator มีอะไรอะ
ห้อง game room ห้องสันทนาการต่างๆ
ไปดูดีกว่าไหม
ไปดูกันครับ
ไป let's go ไปไหนเนี่ย
ไปเลย
ใหญ่เหลือเกินโอเคโอเคโอเค
ทางนี้ดีกว่าครับโอเคครับ
ไป
เชิญครับมาดูหนังด้วยกันครับคุณแอนดี้ครับ
โอ้โห นี่คือ
mini theater room ไม่มินิเลย ถือว่าห้องใหญ่ขนาดนี้
สุดยอดเลยอะ
นะครับ เชิญครับ
ขออนุญาตนั่งหน่อยนะ
ครับนั่งด้วยกันครับ
โห อันนี้คือทุกคนใช้ได้หมด
ใช่เลย ทุกคนที่เป็นลูกบ้านของเราใช้ได้หมด
โอ้
พาเพื่อนมาได้นะครับ
ย
พาครอบครัวมาดูได้แล้วก็
ยอดอันนี้คือห้อง mini theater room
theater ใช่ครับ
มีห้องอื่นอีกไหม
มีอีกหลายห้องเลย ผมจะเล่าให้ฟังเลย ก็จะมีห้องคาราโอเกะด้วย
อ่ะ
มีทั้งเพลงไทย เพลงเทศต่างชาติทั้งหมดนะครับมีห้อง
โอ้โห
golf simulator ด้วยนะครับ
อ่า
คุณแอนดี้เมื่อกี้ได้ให้ผมดูแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของห้อง
<laughs>
board game room สำหรับเด็กเล็กนะครับเสริมสติปัญญานะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในส่วนของห้องตัว game room game room นี่จะเป็นทางด้านของพวกโต๊ะสนุกเกอร์ปาเป้าปาลูกดอกนะครับโต๊ะ
อืม อืม
futsal table ต่างๆปิงปองนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีห้อง เขาเรียก discussion room แบ่งเป็นห้อง
อืม
meeting room 3 ห้องด้วยอีกทีหนึ่งข้างในนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าของตัวตึก A เนี่ยจะเป็นห้อง library เลย เห็นวิวทอดยาวในส่วนของสนามฟุตซอลคลับด้านล่างเลยนะครับ และ
จนถึงถนนใหญ่รถไฟฟ้าด้วย
ใช่แล้วยังเห็น shop ของเราอลังการด้านหน้าโครงการด้วย
อ่า
นะครับ อันนี้คือพื้นที่ของโซน entertain ทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่น่าจะลืมอะไรเล่าในส่วนของบางส่วนบางอย่างละเพียงแต่ว่าอยากให้ไปเห็นภาพจริงกัน แล้วก็ชวนทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมโครงการด้วยนะครับ จะได้เห็นภาพที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยด้วยตาตัวเองของทุกท่านเองนะครับ
อืม
สนามบอลนะครับที่เราเห็นด้านล่างเนี่ยนะครับโอ้โหก็เป็น
ครับ โอ้ยมีรถไฟฟ้านี่
ใช่ครับ <laughs> ประจำเลยครับสายสี Blue Line ของเรา
โอ้โห
location ดีมากๆนะครับตรงนี้เพราะว่าเราตอบสนองทางด้านของที่จอดรถถึงเกือบ
ครับ
900 กว่าคันนะครับ 50% ในการเดินจอดซ้อนคันนะครับแล้วก็ยังไม่พอ ตอบโจทย์รถรางเรือเลย ก็มีรถไฟฟ้าสาย Blue Line ที่ผมบอกไป เข้าเมืองไปถึงรัชดาไปถึงจตุจักรได้เลยนะครับไม่ต้องไปต่อสายไหนเลย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ยังมีทางด้านของท้ายท่าเรือของเราท้ายโครงการนะครับมีท่าเรือส่วนตัวให้ด้วยนะครับ
สุดยอด อืม สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับและนี่มองลงไปนี่เป็นสนามฟุตซอล
ใช่เป็น
ที่ผมเตะเมื่อกี้นี้โอ้โหเห็นหมดเลย
<laughs> เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับเตะบอล
ไม่เหนื่อยเลยครับผมว่ามาอยู่ที่นี่แล้วคือ อลังการมากแต่ว่า take time กับมันเนี่ยสนุกสนานมากเลยนะ
ครับ
ไม่รู้จักคำว่าเดินเหนื่อยวิ่งเหนื่อยหรืออะไรเหนื่อยเลยนะครับโอเคเรายังเหลือข้างบน
ใช่เราไป rooftop กันดีกว่า
ไป let's go
ไปครับ วิวพาโนรามาวิวของจริงเป็นแบบนี้แหละครับ ที่เห็นได้ทั้งรอบ 360 องศา แล้วคุณแอนดี้ลองคิดภาพตามว่าตอนกลางคืน
Scenery
night life มาฮะแกรนด์พาเลทเห็นหมดเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ข้างหน้าของเรา rooftop ครับ คุณแอนดี้
โอ้
เมื่อกี้เห็นเปรยๆมาว่ามันคือผับเหรอฮะ
ใช่ไหม
<laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้ให้คุณผู้ชมก่อนเลยดีกว่าเชิญครับ
ไปครับ
ส่วนกลางที่ใหญ่มือมาขนาดนี้ ค่าส่วนกลางเท่าไหร่เนี่ย
ค่าส่วนกลางถ้าเทียบกับสิ่งที่เราพาดูมาทั้งหมดแล้ว 45 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองครับ
45 บาทเอาตีไปห้องใหญ่พี่สุดเท่าไหร่
ห้องใหญ่อ่ะห้องเล็กเนี่ย 24 ตารางเมตรเริ่มต้น
อ่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณเอา 45 บาทคูณ 24 ก็ตกประมาณ 1,050 กว่าบาท
โอเคมากเลยคุณผู้ชม
ต่อเดือนเอง
เออ work มาก
แล้วเราใช้ได้ทุกอย่างที่เราเห็นทุกอย่างวันนี้
โอ้โห
นะครับ
ทั้งหมด unit เนี่ยรวม2อาคารนี้แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,167 unit
167 ยูนิต ครับ
แล้วอย่างนี้จะแบ่งเป็น type แบบยังไงฮะเยอะขนาดนี้
จริงๆแล้ว type เราเนี่ยจำไม่ยากมี 6 type หลักเท่านั้นเอง
โอเค
นะครับก็มี24 ตารางเมตรนะครับเป็นสตูดิโอนะครับ
อืม ครับ
one bed ก็มี 28 ตารางเมตร 32 ตารางเมตร ถ้าเป็นลักษณะของ1+1
อ่าฮะ
หรือ 1 plus 1 เนี่ยก็คือ 38 ตารางเมตร
อ
นะครับแล้วเหืลือ 2 type สุดท้ายจะเป็นtwo
ม
bed และ
ครับ
two bed เนี่ยก็จะมีขนาด 45 ตารางเมตรเริ่มต้นแล้วก็เป็น
ครับ
55 ตารางเมตรนะครับ
โอ้มีหลากหลายคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าในแต่ละ type ที่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ยก็คือ1ชั้นเนี่ยก็คือจะมีครบหมดเลยป่ะฮะ
ครบเลยครับ นะครับ
ห้องใหญ่สุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ
55 ตารางเมตรใช่
มุม
two bed เนี่ยจะเป็น
ของชั้นถูกไหม
rare item เลย ก็คือชั้นหนึ่งมีแค่ 2 ห้องเท่านั้นนะครับ two bed เนี่ยก็คือทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ
ครับผม
ตัวสันตึกหน้าตึกโครงการกับท้ายตึกโครงการในแต่ละตึกนะครับ
ครับผมหลาย type หลายแบบแบบนี้อย่างนี้วันนี้จะเลือกห้องไหนดีฮะ
เจาะเน้นๆก่อนดีไหมครับเอาเป็นห้องที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะครับ
ดีครับ
แล้วก็เป็น type ที่คนส่วนใหญ่เลือกสรรกันเลย
อืม ครับ
อยู่ได้จริงนะครับ ใช้งานได้เหมาะสมนะครับ
โอเค
32 ตารางเมตรวันนี้เราจะไปชมกันนะ ครับ
one bed
one bed
let's go
เชิญเลยครับ เราถึงแล้วนะครับห้องขนาด 32 ตารางเมตรที่เราจะชมกันในวันนี้นะครับ
ครับผม
คุณแอนดี้ครับ สิ่งที่เราเห็นก็ตัวในส่วนของสิ่งที่เราจะให้ก็คือประตู digital door lock นะครับก็เป็นในส่วนของคีย์การ์ด
ครับผม
support ในเรื่องของตัว
อืม
โค้ดนะครับ figure ต่างๆนะครับนี่ครับเชิญเลยครับ
ครับผม อ่า โอเค
เชิญเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ย32ตารางเมตรนะ
ดูใหญ่ไหมล่ะครับ
ไม่เล็กนะคุณผู้ชมผมว่าโอเคนะ
ไม่ ดูใหญ่แน่นอนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัว 32 ตารางเมตรของเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่แค่ความกว้างอย่างเดียวนะครับความสูงของเราเนี่ย
ครับ
floor to ceiling เนี่ยสูงถึง 2.6 เมตรเลย
2.6 เมตรนะคุณผู้ชมครับ
มันก็ยิ่งเพิ่มความกว้างเข้าไปอีกนะครับ เวลาเรานั่งเวลาเรา
อืม
take view เวลาเราดูทีวีนอนนะครับต่างๆเนี่ยใช้พื้นที่ได้เต็มจำนวนจริงๆ
ครับ สุดยอดเลย
นะครับ
อ่ะย้ำอีกทีคุณผู้ชมครับ นี่คือห้องนะฮะ ของ The Livin เพชรเกษมนะครับ ที่มาพร้อมกับเป็น fully furnished เนาะ
ใช่ครับ ราคาที่เราเปิดเริ่มต้นเนี่ยก็คือให้เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเต็มพิกัดเลยนะครับ
เอาไปเลย โอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยเหรอ
ให้ด้วยนะครับ
อะไรบ้าง
5 ชิ้นนะครับ จะมีอะไรบ้างก็มีเครื่องซักผ้านะครับ
ครับ อืม
ทีวี LED นะครับ 55 นิ้ว
โอเค
นะครับ ผมกล้าการันตีว่า 55 นิ้วเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นนะครับ
อ่ะฮะ อ่ะ โอ้โห ซึ่งตู้เย็นก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ
ประมาณนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยครับว่าท่านอยากจะวางไว้ห้องไหนนะครับใช่ครับ
ตรงนี้เลยเนาะ โอเคได้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ ว่าเรามีอะไรกันบ้าง
เริ่มต้นจากส่วนของโซน pantry area ก่อนนะครับ
ครับ
เป็น delivery standard เนี่ยมีอะไรบ้างก็มี hood นะครับ มี hood มี sink นะครับแล้วก็มี
อ่า ครับผม
stove เตาครับ
ครับผม
นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดเลยก็คือตัว top table
อ่า
ตรงนี้นะครับ เป็น
หินเทียมเนาะ
ลักษณะใช่ครับ เป็น high cost soft close นะครับนะครับนะครับ
อ่าโอเค
นะครับ
มีแกะด้านล่างให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ เป็นลิ้นชักใส่ของนะครับ ลิ้นชักใส่จานนะครับ
อ่าโอเค soft close หมดเลยนะครับ
ครับ แล้วก็ตัว backspace ด้วยนะครับ
โอ้
ตัวนี้
ดีเลยตรงนี้จะได้แบบว่าเวลาโดนน้ำมันอะไรเงี้ย
กัน กลิ่นเขม่าต่างๆนะครับ ในส่วนของตัว เครื่องดูดอากาศก็จะเป็นระบบวนนะครับ
ครับ
ภายในนะครับ
อันนี้ก็เป็นโซน pantry ห้องครัวไป
ผ่านส่วนครัวแล้ว
นะครับ นะครับ
ก็ next one ก็จะเป็นในด้านของส่วนของ living room แล้วฮะ
เดี๋ยวเราเดินเข้ามาหน่อยนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
นั่งด้วยกันครับคุณ ครับ
โซฟานี้ให้ไหมเอ่ย
ตัวนี้ให้ด้วย
ให้ด้วยเนาะโอเค
ให้ด้วยครับ แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีที่เทียบเท่าแบบนี้นะครับ
อื ม
ก็จะเป็นสเปคอีกแบบหนึ่งที่เป็น standard ของเรา แล้วก็พื้นที่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์
โอเค
เราสามารถที่จะ วางโต๊ะเพิ่มเติมได้ จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ
อืม
อันนี้เราจะทำมาให้เพื่อที่ลูกค้าจะ imagine ออกนะครับว่าจะเพิ่มเติมเป็นอะไรได้บ้าง
อืม ครับ
นะครับ หรือจะทำเป็นโต๊ะทานข้าว dining table ก็ได้นะครับ
อืม เยี่ยมเลยนี่พอดีเลยนะครับ คือถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยสบายเลยนะ
ใช่ แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็สามารถนั่งทานได้ทุกที่แหละ
นั่ง ทุกที่เลย แต่ตรงนี้ก็ได้นั่งดูทีวีไปด้วย
<laughs> ตรงนี้ก็ได้ ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้ไม่ได้มานะคุณผู้ชมครับ อันนี้คือแต่งให้ดูเนาะ
ครับ
นะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้
ครับ ก็อันนี้แต่งเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ตกแต่งเองเพิ่มเติมได้ตามหลากหลายสไตล์ไลฟ์สไตล์ของท่านเลยนะครับ
ดีอ่ะ นี่คือประมาณนี้ผมว่ากำลังอุ่นเลยนะ cozy ดีนะ
ครับ
ขออนุญาตนั่งดูซิขออนุญาตทาน
แล้วก็จะมีโซฟาให้นะครับ แล้วก็
ทีวีให้ด้วย 55นิ้ว
ใน ทีวีให้ด้วยเมื่อกี้นะครับ อย่างที่แจ้งไป แล้วก็ในด้านของฝั่งซ้ายมือจะเป็นทางด้านของ balcony พื้นที่ก็ใช้งานได้จริงนะครับ confirm ว่าเลยจากชั้น 9 ขึ้นมาเนี่ยไม่มีอะไรบดบังทัศนวิสัยแล้ว ทั้งทิศตะวันตกและตะวันออกทั้งหมดเลยนะครับ
โอเค ได้ อันนี้คือส่วนของบริเวณด้านนอกเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนดีกว่า
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับไป
นะครับ พูดถึงมุมนี้ก็คือเป็นมุมห้องนอนแล้ว
อ๋อ
นะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูสิ นี่ใหญ่นะ
ครับ จริงๆผู้ใหญ่ก็อยู่ได้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็เห็นไหมครับปลายเตียงเราเนี่ยไม่ได้ชิดเลยนะเราเดินอย่างสบายไม่ต้องหลบใครด้วย
เออ นี่เลย ใส่ทีวีตรงนี้ปั้ง
นะครับ เป็น LED
เนาะเนาะ
ติด wall type ไปเฟอร์นิเจอร์ที่ให้นะครับก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ
ตู้นี้เลยเนาะ
ใช่ครับเป็นลักษณะของร้อยตัวนะครับแล้วก็จะมีฐานเตียงแล้วก็มีที่นอนให้นะครับ
โอเค โอเคนะ
เพียงพอครับ
นั่นหมายความว่าโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ไม่ได้
นะครับอันนี้เพิ่มเติมให้ครับ
นะครับ แล้วก็ตรงหัวเตียงก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
โอเคครับถัดมาดูสิพื้นที่ space ยังได้อยู่เลยนะฮะอันนี้เป็น queen size เนาะ
ใช่ครับขนาด 5 ฟุตได้ครับ
สบายๆโอ้โหฝั่งนี้ชอบจังเลยอ่ะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเข้ามาในห้องนอนเนี่ย
ครับ
ก็จะเต็มด้วยเตียงเนาะและมีพื้นที่
อืม ครับ
แต่ตรงนี้เราได้พื้นที่ที่ใหญ่ใหญ่กว่าอีกเนาะดูสิ
ก็มีพื้นที่โต๊ะทำงานด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อให้เราได้เห็นวิวที่สวยงามนะครับเป็นบานกระทุ้งด้วยนะครับเห็นไหมฮะ
เปิดได้ด้วยนะ เห็นไหม
นะครับรับลมทีเดียวนะครับ
ดูดีดูดีมาก ไปดูห้องน้ำดีกว่าครับ
ห้องน้ำครับ
อุ้ยห้องน้ำใหญ่นะพี่
ใหญ่สิครับตอนนี้เราก็ตัวใหญ่ๆกัน2คนอยู่ในห้องนี้นะ
โอ้ยสุดยอด
ก็เป็นห้องน้ำที่เรา มีส่วนของกั้นฉาก เปียก
อันนี้ให้ไหม
โซนเปียกและโซนแห้งด้วยอันนี้ให้ด้วยเป็นสไลด์บานสไลด์ให้ด้วยครับใช่ครับแล้วก็ทุกอย่างที่เห็นจริงก็คือให้ตามจริงแบบนี้เลย
อันนี้ตัวฉากนี้ให้ บานสไลด์ให้เนาะ อุ้ยสวยคุณผู้ชมครับห้องน้ำเลิศมากเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นกระเบื้องสีนี้เลยเนาะ earth tone นะ
ใช่ครับเป็นแกรนิโต้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ sanitary เราใช้ของ American Standard ทั้งหมดเลยนะครับ
เยี่ยม
จะเป็นทางด้านของตัวอ่างล้างมือนะครับตัวสุขภัณฑ์ต่างๆก็
ได้อย่างนี้เลยเนาะ
100% เลย
กระจกได้ไหมฮะ
ใช่ครับแบบนี้เลย
เราตากนะฮะผ้าเช็ดตัวก็ได้
นะครับที่แขวนผ้าใช่ครับ ประตูแบบนี้ครับทุกอย่าง
นี่ดูสิ <laughs> ผมว่าห้องน้ำพี่ใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้โหนี่หมดแล้วสำหรับห้อง32ตารางเมตรแต่เดี๋ยวก่อน
ครับที่เราคุยกันมาทั้งหมด
ผมขออีกนิดนึงได้ไหม
ยังไงครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูห้องที่ใหญ่ที่สุดของพี่ได้ไหม
อ๋อจริงเหรอฮะ
เวลาผมให้ไม่มีปัญหาเพราะว่ารู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันเฮ้ย32มันขนาดนี้และ55จะเป็นยังไง
โอ้โหขอบคุณมากคุณแอนดี้ไปครับไปครับ
ไปครับไป อยู่ไม่ไกลเนาะ
ครับ มาแล้วครับในส่วนของ55ตารางเมตรนะครับห้องนี้เป็นห้อง corner room นะครับ
ใหญ่มากเลยพี่เฟียส เฮ้ยห้องนี้ชอบอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อมี one bed อยู่ตรงนี้
มีทั้ง2ปีกเลย
โอ
2ห้องน้อน
วันนี้ผมมาที่ The Livin นะฮะของเพชรเกษมนะฮะที่อยู่บนเส้นเพชรเกษมเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่า
ครับ ครับ
คอนโดเขาดีจริงๆดีตั้งแต่ส่วนกลางตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วคุณจะได้ เห็นความอลังการของความตั้งใจของทุกอนูของแต่ละโซนแต่ละ section
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยคือแต่ละห้องตัวอย่างเนี่ยก็แต่งไม่เหมือนกันอีกด้วย
ใช่
ใช่ไหม
เนื่องจากว่าทางคุณจิตรกรเนี่ยนะครับก็มีการจัด contest ขึ้นมากับกลุ่มนักศึกษาให้เข้ามาประกวดในการตกแต่งห้องตัวอย่างนะครับก็คือ Project Director หรือว่าท่านรองประธานของเราเนี่ยนะครับ
อ๋อเหรอ
ที่คุณแอนดี้พบครั้งก่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็พอเราได้ผลงานจากนักศึกษาก็มาทำเป็นห้องตัวอย่างจริง
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง 24 ตารางเมตรก็จะเป็นกลุ่มคนที่แต่งออกมาแล้วเป็น นักศึกษานะครับมีกีตาร์มีการร้องนำทำเพลงในห้องได้
อืม
อย่าง 28 ตารางเมตรก็เป็น
อ่าฮะ
first jobber แล้วเป็นหนุ่มสาวทำงานแถวย่านสีลม
อ
นะครับอย่างห้อง 32 ตารางเมตรที่เมื่อกี้เราเข้าไปกันสักพักเลยนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่เริ่มทำงานอยู่ตัวแล้ว
ืม อ่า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  อ่า
เริ่มเป็นลักษณะของ Creative
success และ
Success แล้วครับมีการทำงานอยู่ในห้องมากกว่าการออกไปทำงานข้างนอก
โอเค
เป็นการ work from home บ้างในบางครั้งนะครับ
ชัดเจน
ส่วน 38 ตารางเมตรเนี่ยก็คือว่าจะเป็นในลูกค้าที่เริ่มมีกิจการส่วนตัวมีห้องไลฟ์สดนะครับ
อืม ผม
แล้วมาถึง 45 ตารางเมตร เป็น two bed เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็แยกเป็นห้องที่เริ่มมีครอบครัวใหม่นะครับ มีลูกเล็กจริง ๆ ได้ 2 คนแล้วนะครับจนมาถึงห้องนี้นะครับ
อืม
เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของโครงการก็คือ 55 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่ามีห้องปีกซ้ายและปีกขวา ซึ่งแยกห้องนอนอย่างอิสระ แล้วก็มาจอยกันห้อง living room ตรงกลางตรงนี้ที่เราจอยกันอยู่
สุดยอดมาก
นะครับ
ความครีเอทีฟของท่านเจ้าของด้วย
อืม ครับ
และบวกกับทีมงานทุกๆท่านด้วย
ทุกท่านเลย
คือทุกคนทำได้แบบว่าบรรจบกันได้อย่างสวยงามมากและออกมาดีจริงๆ หวังว่าให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วรีบมาดูเลยนะครับ
ครับ
เรื่องของรักษาความปลอดภัย
โอ้ยิ่งโครงการใหญ่ระดับนี้นะครับต้องตอบสนองลูกบ้านให้มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลย
ครับ อย่างนี้เลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปร้านค้าที่เรามีถึง 5 ช็อปใหญ่
อืม
ห้องถึง 2,000 กว่าห้อง 2,167 ยูนิตนะครับ
ครับ
ทำไมจะต้องมีความปลอดภัยที่เข้มงวดขนาดนั้น เรามีการเลือกนิติบุคคลที่มีชื่อชั้นนำในระดับ
เออเออ อ่า
top ๆของเมืองไทยเข้ามาบริการให้ลูกบ้านเรานะครับตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะครับระบบ
ครับ
License Plate นะครับจับกททะเบียนรถยนต์นะครับแล้วก็barrier
อ่า
gate ก็เปิดให้เข้านะครับมีการ
ครับ
Memory Record ต่างๆ ทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในล็อบบี้
อืม
A นะครับท่าเรือด้านหลังโครงการนะครับในลิฟต์ต่างๆนะครับก็จะมีทางด้านของกล้องวงจร
อ่า อืม
CCTV ให้บริการอยู่แล้ว แม้กระทั่งระบบ Face Scan ก็มีหน้าล็อบบี้ A ด้วยนะครับมีตรงโซนท่าเรือด้วยใช่
ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะคุณเชื่อได้เลยว่า safety ที่นี่มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แน่นอน
ครับ
ตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วดีกว่า ใช้คำว่าเสร็จเลย
100%
100%เพราะว่าเราเตรียมจะโอนปลายเดือนนี้แล้ว
อ่า
จริงๆ เราโอนก่อนกำหนดด้วยซ้ำนะครับ
อ่า
แต่สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกบ้านเราแล้วเนี่ยเพราะว่าเราขายไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ 65-70%แล้ว แล้วแน่นอนถ้าเกิดเราต้องโอนในเวลาเดียวกันอาจจะทำงานได้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นตึกเราสร้างเสร็จก่อนทำไมจะต้องรอล่ะครับ
โอ้โห
นะครับ
นี่เหมือนกับตัวเองแบบแอบอมยิ้มไปด้วยนะ เพราะว่าเห็นพี่เขาบอกมาตอนแรกที่เจอกันเนี่ยเขาบอกว่าโหคลิปวิดีโอครั้งที่แล้วของพี่เนี่ยคนดูแล้วชอบมาก
ครับ
เข้ามาซื้อกันเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ
ต้องขอบคุณ Home Buyer มากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่มากกว่าที่ ไว้วางใจพวกเรานะครับ อย่างที่ผมบอกไป 3 ปีที่แล้วที่ใครซื้อไปคุณโชคดีมาก แต่วันนี้เวลาผ่านไปรถไฟฟ้ามาทุกอย่างแลนที่ดินต่างๆเนี่ยขึ้นหมดแล้ว วันนี้เราอยากรู้ว่าราคาในตอนนี้เนี่ยมีความแตกต่างไงกับ 3 ปีที่แล้วบ้าง
3 ปีที่แล้วสิ่งที่ไม่ได้เห็นก็คือสิ่งที่เราคุยกันไป
อ่า
นะครับแต่ครั้งนี้มันจับต้องได้จริงแล้ว
ครับ
ด้วยสายตาคุณเอง ด้วยอารมณ์คุณเอง
อ่า
ด้วยสิ่งที่คุณสัมผัสได้เองนะครับกับราคาที่พร้อมที่จะให้คุณได้พิสูจน์นะครับเป็นราคาที่
ครับผม
เย้ายวนใจมากๆนะครับ
และ The Livin เพชรเกษม ราคาเริ่มต้นที่
1.99 ล้านบาทเท่านั้นเอง
ฮอตจ้า 1.99 ล้านบาทนั่นคือตั้งแต่ 24 ตารางเมตร
ใช่ครับเป็นขนาดเริ่มต้นของเรานะครับ
โอเคนะฮะคราวนี้ห้อง 32 ที่เมื่อกี้เราดูล่ะ
ตอนนี้ราคาที่เรายังพอมีอยู่นะครับก็คืออยู่ที่ 2.8 ล้านครับ
2.8 ล้านคุณผู้ชมครับ 32 ตารางเมตร และห้องใหญ่ขนาดนั้น fully furnished ด้วย
ครับ
มีเครื่องไฟฟ้าด้วยโอ้โห
มีด้วยมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วถ้าสมมติเป็น 55 ห้องนี้ล่ะ
อย่างห้องนี้นะครับเรามีน้อยมากๆเท่าที่ทราบก็หลักหน่วยละ นะครับ
นั้นรีบมาราคาเท่าไหร่
5.2 ล้านบาท
5.2 ล้านบาทสำหรับ 55 ตารางเมตรคุณผู้ชมครับมาพร้อมแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่เลย
เนี่ยของที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
สิ่งที่เราได้เห็นเลยก็คือเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
โอเค
แล้วก็ทุกห้องได้ให้แอร์หมด
ให้แอร์หมดนะครับโอเคไหมคุณผู้ชมครับและช่วงนี้โปรโมชั่นมีอะไรบ้างอ่ะ
ครับ โปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมโครงการเรามี all free ให้นะครับเรื่องในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายในวันโอนนะครับค่ากองทุนค่าส่วนกลางตรงนี้เนี่ยเราจะดูแล
อ่าฮะ
take care ให้กับลูกบ้านของเรา
โอเค
นะครับแล้วก็ เรื่องอื่นสามารถสอบถามเซลล์แล้วก็พนักงานฝ่ายขายเราได้เต็มที่เลยครับ
ก็นี่แหละไอ้เรื่องอื่นนี่แหละถ้าสมมติมีเพื่อนๆครอบครัวชาว Home Buyers Guide มาแล้วบอกดูคลิปนี้แล้วบอกว่าโอ้โหคุณแอนดี้แบบ
อืม อืม
ดูมันมากอยากมาดูอยากมาซื้ออะไรเงี้ยมีส่วนลดเพิ่มไหม
ผมใช้คำว่าตอนนี้เนี่ยเรามีจัดแคมเปญพิเศษสำหรับ Friend Get Friend ให้แล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะทอดยาวได้ให้เฉพาะสำหรับ Home Buyer เท่านั้นแหละครับ
ขอบคุณมากเลยจะเท่าไหร่ยังไงรีบมาดูกันแล้วกันสุดท้ายแล้วครับวันนี้พี่เฟียสครับผมบอกเลยนะ3
ขอบคุณครับ ครับ
ปีที่เราคอยโดนใจมากขอบคุณจริงๆขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆครับที่วันนี้แวะมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วหวังว่าจะมีครั้งต่อไปเมื่อเราปิดโครงการเราจะมา celebrate กันอีกทีหนึ่ง
<laughs> หวังว่าอย่างนั้นเชิญชวนเลยครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้ทุกท่านดูคลิปมาจนถึงวินาทีนี้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมกับคุณแอนดี้เนี่ยก็มีความสุขที่จะนำเสนอโครงการ The Livin เพชรเกษมนะครับกับความภาคภูมิใจของบริษัท Risland Thailand นะครับในโครงการระดับมูลค่า 6,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามียอดขายที่น่าพึงพอใจนะครับแล้วก็เราก็คาดหวังทุกท่านที่ดูในคลิปเนี่ยนะครับจะเข้ามาเป็นลูกบ้านเราในอนาคตเพิ่มเติมแล้วก็สนใจหรือว่าสงสัยข้อคำถามใดๆสามารถคอมเมนต์ใน EP นี้ได้แล้วก็หรือว่าจะเข้ามาสอบถามที่โครงการเรานะครับเยี่ยมชมโครงการเจอห้องจริงเจอวิวจริงนะครับแล้วก็เจอพนักงานขายของเราซึ่งน่ารักทุกคนแล้วก็พร้อมให้บริการทุกท่านครับ ยินดีมากๆนะครับที่ได้พบกันนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
รีบมานะครับ
ครับจากที่คุณแอนดี้และคุณเฟียสนะครับได้พาเราเดินชมส่วนกลางที่จัดเต็มของโครงการ The Livin เพชรเกษมของเรานะครับจะเห็นว่าบริษัท Risland และโครงการ The Livin เพชรเกษมพยายาม ส่งมอบที่อยู่อาศัยที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในโครงการ The Livin เพชรเกษมของเรานะครับและจากประสบการณ์กว่า 40 ปีของบริษัท Risland ในทั่วโลกและ 7 ปีในประเทศไทยเราก็ขอยืนยันว่าเราจะพยายามส่งมอบทุกๆโครงการของบริษัท Risland เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าเช่นเดียวกันกับโครงการ The Livin เพชรเกษมต่อไปครับ
มีแต่ความรักและความจริงใจ มาตอนนี้เรามาตกลงพูดคำเดียวกันว่า say yes.